พองมากเลย สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่อง Noar Channel ค่ะ มาจ้ามื้อนี้สิพามากินหยัง คิดแนวกินบ่ออกอีกแล้ว วันนี้มีส้มตำ ส้มตำกุ้งสดใส่หน่อไม้ค่ะ แล้วก็ หมูกรอบหนูแหละค่ะ หมูกรอบที่เหลือนั่นแหละจ้ะมื้อนั้น หนูเอาใส่ช่องฟรีซไว้แล้วหนูก็มาอุ่น อุ่นอีกรอบนึงแบบ นี่ค่ะ มื้อนี้บ่มีเส้นเลยจ้ะ วันนี้ไม่ใช่เด็กเส้นนะคะ นี่ เห็นปะคะ มา แซ่บๆ ด้วยกันกับหนูจ้ะ เอามาอุ่นอีกรอบนึง ทอดแล้วพองกว่าเดิมค่ะ ไปเก็บในตู้เย็นมา มะเขือ วันนี้เจอกันตอนเที่ยงค่ะ วันนี้ว่างจัดเบิ้ลเวอร์ หิวข้าวแต่เช้า ตอนแรกหนูว่าหนูจะไปซื้อลูกชิ้นทอด มันมีเจ้าใหม่เพิ่งมาขาย หน้าเซเว่น หน่อไม้ค่ะ ว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องกินลูกชิ้นมื้อนี้ ขี้คร้านไป ช่างเขาเฮ็ดหน้าบ้านบ่ทันแล้วอยู่ ย่างเข้าย่างออกลำบากค่ะ หนูเลยขี้คร้านออก ก็เลยมีอะไรในตู้เย็นก็งัดๆออกมาทำกิน สิย่างออกไปเก็บผักยังย่างออกไปยาก บันดงบันได เขายืนเจาะอยู่นะ เมื่อวานก็หนวกหูแล้ว มื้อนี้ก็หนวกหูอีกเด้อค่ะ มันใส่เสื้อหนูบ่ วิบวับวิบวับได้เด้มื้อนี้ <laughs> อย่าถามนะว่าจะไปเล่นลิเกที่ไหน เล่นลิเกไส เสื้อนี่วิบวับวิบวับเนี่ย เห็นลิซ่าเพิ่นใส่ ก็อยากงามเนาะ ขึ้นแสงดีแท้เดะล่ะ บ่อ้วนบัดนี้สิอ้วนบัดใดหึ หมูกรอบนี่แหม ภาษาตำบักหุ่งมันบ่อ้วนดอกจ้ะ มันสิอ้วนนำหมูกรอบนี่แหละ ว่าสิท่าให้ช่างเพิ่นพักเที่ยง เพิ่นก็บ่พักค่ะ เมื่อวานเพิ่นก็บ่พักเที่ยงเด้ หนูถ่าจนฮอดบ่ายโมง ตอนเฮ็ดคลิปมันยังสิบ่หนวกหูเนาะ คาดว่าวันนี้น่าจะไม่พักอีก <laughs> วันนี้หนูอยู่คนเดียวนะคะ เพื่อนสาวหนูไปฉีดยาวันนี้ บูสเข็ม3แอสตรา มาหอดแล้วมึงหัน มาจมปวดแขนอยู่ ผะอืดผะอม ส่งวิ่งวิ่งมาค่ะ อาการคือหนูนั่นแหละ ให้ยาพาราขึ้นเมืองมึงหั่น ว่าสิไปต้มมาม่ากินบ่ซั่น ไปให้สุดแล้วหยุดที่น็อกไป3วันเหมือนหนูนะ <laughs> แอตตาพี่เขาดีจริง ส้มตำหัวโล้น ส้มตำไม่มีผัก วันนี้ไม่มีวิธีทำนะคะ เพราะว่าส้มตำหนูทำให้ดูหลายคลิปแล้วเนาะ วันนี้หนูก็เลยไม่ได้ถ่าย กามอีปู เค็ม ดองเค็มทำไม เดือนนี้ทั้งเดือนกินกุ้งสด เดี๋ยวต้องซื้อยาถ่ายพยาธิแล้วค่ะ โมโหว่าจะกินยังเนาะ มันไม่น่ากิน เมนูหลักๆก็มีแต่ส้มตำนี่แหละหนูอะ ปกตินะ หนูกินได้ทุกวันส้มตำอะ มันไม่เบื่อนะ กินยังไงก็ไม่เลี่ยน ไม่เบื่อ เอาคือหยิบบ่ได้อะ หนูบ่ได้หั่นมาได้เนี่ย จะกัดไหวไหมล่ะ คุณแม่ อ้าปากเร็ว กินแบบนี้เสร็จนะคะ หนูต้องกินนมตามลงไปค่ะ เพราะหนูกินตอนท้องว่าง เมื่อเช้าหนูกินแค่กาแฟแก้วเดียว ไม่มีอะไรในท้องเลย มื้อแรกเลยค่ะเนี่ย มื้อแรกแล้วก็มื้อเดียวค่ะ เปลือกบะกอกค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน วันนั้นลูกค้าแกมาทำเล็บทำผม แล้วแกก็นั่งดูไลฟ์ขายเสื้อพวกนี้ล่ะ ร้านนี้เขาจะมีแบบ เขาจะมีเฉพาะเสื้อผ้าแบบวิ่งวิ่ง วิบวับวิบวับ มากตัว ให้พี่แล้วเอฟให้ 10 ตัว ในราคา 200 บาท ต่อเหลือ 180 เพราะว่าพี่แล้วเป็นลูกค้าประจำร้านเนี่ยนะ ก็เลยต่อได้ คะสีคะแบบ บ่แม่นสีเดียว 10 ตัวเด้ค่ะ คุ้มไหม คุ้มนะหนูว่า ค่าส่ง 40 บาท มันหนักนะคะไอ้พวกเนี้ย ช่วงนี้เห็นวิบวับวิบวับบ่อยๆ ก็อย่าแปลกใจนะคะ เสื้อใหม่อะนะ กรอบกรอบ ปีนี้เป็นปีที่ไม่ได้กินสตอเลย แพงไม่ว่านะคะ มันไม่ค่อยมีด้วย อด ชะอมก็แพง ชะอมเขาก็บอกว่าน้ำท่วม กำละ40-50เลย ซื้อชะอมกินอย่างเดียวกินข้าวอิ่มมื้อหนึ่งพุ่นเด้ อดเอาเนาะใหญ่แล้ว แพงโพดแพงโพ เค็ม บ่เค็มหนูกินอยู่เด้ แต่นี่มันเค็ม คือเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะทำกะเพราหมูกรอบ เอามากินกับส้มตำคือเก่า ที่ไปแล้วค่ะหนูกินบ่เบิด หนูอิ่ม มันหลายเติบเด้ค่ะตำบักหุ่งนี่จังว่าหนูบ่มีเส้นข้าวปุ้นจังว่าหนูบ่มีหยังบ่มีข้าวบ่มีหยังเพราะว่าหนูกินแต่ตำส้มตำเนี่ย ก็หลายเติบค่ะ หมูกรอบอีก จุกค่ะ เห็นผู้ใหญ่ๆจั่งซี้ถามว่า กินได้จั่งซี้คุมื้อบ่หนูก็กินบ่ได้เดะ หาเฮ็ดเด้อ อิ่มก็กินส่ำอิ่มเนาะอย่าไปฝืนเจ้าของ ทรมานเจ้าของซื่อๆ จังไดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้าที่เขามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูนำด้วยเด้อจ้า คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า